จนบัดนี้ครับ ไอ้เหลิมป่านนี้นั่งอมขวดไวน์ไปแล้วพี่น้อง ไอ้ฤทธิ์สีดวงอมอะไรอยู่ก็ไม่รู้ พูดไม่ออกไปแล้ว เจอทั้งรองปลัดกระทรวงศึกษาวันก่อนนั่นเป็นกระทรวงที่ข้าราชการเยอะที่สุดในประเทศไทย เจอไปแล้ว ปลัดกระทรวงยุติธรรมเจอปลัดกระทรวงกลาโหมผมถึงบอกว่าวันนี้เราเดินมาถูกทางเพราะน้ำหนักทั้งหมดในการต่อสู้กับระบอบทักษิณนั้นเทมาข้างฝ่ายมวลมหาประชาชนแล้วเพราะเราทำสิ่งที่ถูกต้องครับพี่น้องไม่ผิดสอรสนี่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ทั้งหลายเนี่ย เต้นกันขนาดว่าสอรสมีคำสั่ง ให้ปลัดกระทรวงทุกกระทรวงต้องไปประชุมกันวันที่17 เมษาหลังจากสงกรานต์ขอโทษก่อนสงกรานต์นี้เราตั้งใจจะพบปลัดเอาไว้มันทุกกระทรวงไปเลย แล้วดูที่มันจะทำยังไง เพราะฉะนั้นพี่น้องครับน้ำหนักนี่มันมาละ ทิศทางที่ลุงกำนันประกาศไว้ในแนวทางการต่อสู้ทั้งหลายเห็นได้ชัดเจน วันนี้เพื่อนข้าราชการเลยชัดเจนครับ ไอ้ปึ้งสุรพงษ์เนี่ยออกมาขู่ว่าข้าราชการห้ามไปร่วมกับม็อบกปปส. วันนี้กลุ่มข้าราชการรักแผ่นดินเกือบ100 คนขึ้นเวทีให้ปึ้งเห็นซะเลยนี่แน่ไอ้หัวล้าน เพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์ที่ลุงกำนันประกาศในขั้นตอนสุดท้าย ว่าชัยชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจะต้องอยู่ที่ข้าราชการต้องออกมา เราจึงเดินสายถูกต้องที่ไปปรับทุกข์ผูกมิตรกับข้าราชการในทุกกระทรวงทบวงกรม นี่ตอนนี้ครับ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์สัตว์เนี่ยยิ่งลักษณ์ไอ้โจรดอกงิ้วนี่นอนไม่หลับพี่น้องคืนนี้ นอนไม่หลับเพราะเดาไม่ถูกว่าพรุ่งนี้กำนันสุเทพจะไปเจอใคร ให้มันนั่งกาเลยกระทรวงนี้ไปแล้วกระทรวงนี้ไปแล้วกระทรวงนี้ยังไม่ไปเอ๊ะอยู่ตรงไหนเอ๊ะจะไปเจอใครกูไม่บอก แต่พรุ่งนี้ไปครับพี่น้องรถออกเวลากี่โมงครับ10 โมงล้อหมุนอีกแล้ว ล้อหมุนทีไรขยี้ใจทรราชทุกที เพราะฉะนั้นเราจะเดินยุทธศาสตร์เช่นนี้ เพราะมวลมหาประชาชนกปปส.และพวกเราทั้งหมดเนี่ย เดินในความถูกต้องเพราะเราไม่มีผลประโยชน์ส่วนตัว ทั้งหมดเป็นผลประโยชน์ของประเทศชาติประชาชน แกนนำโดยลุงกำนันก็ประกาศไม่ตั้งพรรคไม่รับตำแหน่งใดๆต้องการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งถ้าจะปฏิรูปได้โค่นยิ่งลักษณ์ไอ้กองโจรนี้ออกไปก่อนเพราะไม่ครม.เถื่อนทั้งหมดแล้วเอาหารัฐบาลของประชาชนขึ้นมาสภานิติบัญญัติของประชาชนจบเรากลับบ้านพี่น้องครับเท่านั้น ปลัดกระทรวงเขาก็ดูถ่ายทอดทีวีกัน วันนี้ลุงกำนันก็เล่าให้ฟัง บอกไปกระทรวงไหนเนี่ย ข้าราชการระดับใหญ่ระดับโตพูดทุกคนเลยว่าดูทีวีทุกคืน เขาถึงรู้ไงครับ เพราะฉะนั้นผมก็บอกกับพี่น้องว่าเราต้องเคลื่อนไหวแบบนี้ ด้วยความมั่นคงต่อไป เรามีเวลาวันพฤหัสพรุ่งนี้ กับมีเวลาวันศุกร์ แต่ผมจะเรียนกับพี่น้องนิดหนึ่งว่า วันพรุ่งนี้นี่พิเศษ พรุ่งนี้คือวันที่10 เมษายน ย้อนหลังกลับไปในปี 2553 เป็นปีที่เกิดเหตุการณ์เสื้อแดงมาเผาบ้านเผาเมืองจำได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้รายการต่างๆบนเวทีจะปรับมาพูดกัน เรื่องของวันที่10 เมษายนความชั่วของชายชุดดำและคนในระบอบทักษิณครับพี่น้องครับ พรุ่งนี้จะมีเรื่องเก่าหลายเรื่องที่ต้องตอกย้ำและมีเรื่องใหม่บางเรื่องที่เราอาจจะยังไม่เคยรู้ เกี่ยวกับเรื่องวันที่10 เมษายน แต่ทั้งหมดที่ทำนี้ต้องเทน้ำหนักไป ว่าความชั่วทั้งหลายระบอบทักษิณนั้นถึงเวลาแล้วที่มวลมหาประชาชนต้องร่วมกับมวลมหาข้าราชการโค่นล้มระบอบทักษิณขุดรากถอนโคนวันนั้นแหละครับประเทศไทยฟ้าจะสีทองผ่องอำไพครับพี่น้อง พรุ่งนี้จะพูดกันเรื่อง10 เมษาแล้ววันศุกร์ครับพี่น้องจะกลับมาต่อด้วยเรื่องพลังงานอีก วันศุกร์นี้คุณโสพลสุภาพงศ์จะมาขึ้นเวทีต่อจากคุณกอบศักดิ์คุณอรรถวิทย์และผมพูดเอาไว้ในเรื่องของปตท.และพลังงานขุดรากถอนโคนระบอบทักษิณสักทีครับพี่น้องครับ ผมก็ขึ้นมาสรุปให้พี่น้องฟังสั้นๆเพราะเพิ่งสรุปสถานการณ์เมื่อคืน เราเดินไปถึงวันศุกร์วันที่11 12 13 14 15ไม่มีปัญหาสงกรานต์มวลมหาประชาชนจะสนุกสนานเป็นการชาร์จแบตให้เต็มครับพี่น้อง ชาร์จแบตเต็มเสร็จหลังสงกรานต์เดินหน้าคราวนี้ไม่หยุดแม้แต่วันเดียวพี่น้องครับขยี้จนจบม้วนเดียวจบครับพี่น้อง ลุงกำนันก็ประกาศแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็พบกับพี่น้องเท่านี้ครับ ได้ขึ้นมาให้ความมั่นใจกับพี่น้องว่าเราเดินถูกทางและเดินต่อไปชัยชนะใกล้แค่เอื้อมจริงๆครับพี่น้องครับสู้ต่อไปครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่ตาลครับขอบคุณ